เดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาพูดเรื่องเทคนิคกันคุยเรื่องเทคนิคการขับกับช่วงเทศกาลวันหยุดนะครับหยุดยาวนี้ว่าขับยังไงเนี่ยให้มันประหยัดน้ำมันเราบอกทริคกันจะได้ขับกันแบบสนุกและปลอดภัย
อ่าเพราะช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ
ประหยัดมิด โอ้แพงมาก
เออก็มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็ช่วยได้หน่อยหนึ่งถูกปะ
ใช่ครับก็คืออยากอยากให้ลูกค้าแบบขับรถสบายๆมีเงินเก็บนะ
อืม
เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับประหยัดน้ำมันกันหน่อย เวลาเราขับเดินทางไกลเนี่ยอยากประหยัดรอบเครื่องยนต์เนี่ยถ้าอย่างเป็นดีเซล common rail เนี่ยผมแนะนำเลย ควรขับอยู่ไม่เกิน สองพัน รอบเลี้ยงๆไว้อยู่ช่วงนั้นนะครับคุมคันเร่งให้ค่อนข้างนิ่งนะครับ
อ่า
มันจะประหยัด
เพราะว่าอะไรพี่เพราะมันเป็นช่วงที่บูสต์ติดเหรอ
นะครับ ใช่เป็นช่วงที่ boost ติดแล้วอย่างอ่าคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ใช่ป่ะผมจูนไว้เนี่ยคือ boost มันมัน boost มันเริ่มติดแล้วมีแรงดันเทอร์โบอ่ะ boost เพิ่มอ่ามีประมาณ
อ๋อ
สี่ห้า ปอนด์บางคันก็ แปด ปอนด์อันนี้แล้วแต่สภาพของเครื่องยนต์คันนั้นสภาพเทอร์โบของคันนั้นนะครับ
อ่า
boost มันก็ติดไวคราวนี้มันจะขับง่ายเนี่ยณตอนนี้ผมแตะคันเร่งเนี่ยที่ถ่ายอยู่เนี่ยอยู่แต่มันอยู่มา สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
มันลอยลำได้ไวเนี่ยรอบอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆเอง
อ่า
แล้วก็ส่วนกล่อง Ultra Boost เนี่ยถ้าลูกค้าติดตั้งเข้าไปเนี่ยทาง ECU Shop เนี่ยจะปรับจูนให้เนี่ยโหมดหนึ่งเนี่ยเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดต้องการเน้นความปลอดภัยประหยัด ขับใช้งานง่ายเปิดโหมดหนึ่ง
หลายคนลืมหลายคนลืมนะพี่ใช้แต่หมวดสองอะ
เออบางคนใช่บางคนเอาเรียกว่าเกือบทุกคนเลย
เออใช้แต่หมวดสอง
คิดว่า กูต้องใช้โหมดสองไว้แม่งตืดมันแรงและที่สำคัญคือแรงไร้ควันไม่มีควัน
อ่า อ่าแล้วแล้วเอาถ้าสมมุติว่ากดโหมดหนึ่งแล้วมันจะมีมีผลกับเรื่องการเร่งแซงเยอะไหมพี่
มีผลอยู่แล้วก็คือว่ามันวิ่งแตกต่างกว่าเดิมอยู่แล้วแต่คราวนี้เนี่ย ถ้าอยากจะพิสูจน์ให้คนดูก็คือเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดู
ระหว่าง
ระหว่างปิดกล่อง
อ่า
กับโหมดหนึ่งว่าเวลาแตกต่างเท่าไหร่ด้วยความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าโอเค
นะเดี๋ยวไปลองดูกัน ผมเริ่มจากปิดกล่องเลยโหมดศูนย์
ใช้หมด
ศูนย์ เราเทสก่อนเลยว่าเวลาเท่าไหร่นะไป โอ้โห ทำไมมันอืดขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห กว่าจะถึงร้อยนาน สิบสี่จุดแปดสี่ห้า ครับผมใช้เวลานะครับความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ขออนุญาตเปิดโหมดหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะลืมโหมดนี้ไปเดี๋ยวเรามาเทสความเร็วกันไปดูเทสเวลา เชียมา แตกต่างกว่าเดิมเยอะ
เสียงก็ต่างกันนะเนี่ย
เสียงต่างเลย โอ้โหนี่ขนาดโหมดหนึ่งเนี่ย สิบจุดสี่เก้าสาม แตกต่างชัดเจนเลย สี่จุดสาม วิ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมื่อกี้นะฮะการติดตั้งกล่องเนี่ยเราเปิดแค่โหมดหนึ่งเนี่ยเพื่อขับใช้งานวิ่งวิ่งทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยเวลามันดีกว่ารถ standard ต้อง สี่จุดสาม วินาทีนะครับกล่องเรามันมีมันมีทั้งหมดสามโหมดเนาะปิดกล่องโหมดหนึ่งโหมดสองแถมมี
อ่า
เอ ไอ ด้วย Auto Tune วิเคราะห์การขับของเราออกมาเป็นไฟล์จูนอัตโนมัติ
ก็ไปเลือกใช้ตามความเหมาะสมแล้วพี่
เลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยหรือถ้าใครแบบอยากขอตืดอะอยากแรงติดเท้าตลอดอะก็เปิดโหมดสองไปก็สงกรานต์นี้ก็ฝากด้วยถ้าใครเหงามากหรืออยากติดตั้งกล่องอยากจะปรึกษาอยากปรับจูนเข้ามาได้เลยที่สำนักงานใหญ่ ECU Shop สุวรรณภูมิอยู่บางนากมสิบห้าก็โทรมาได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม แปด แปด หนึ่งโทรเข้าเบอร์ call center เลยผมก็ยินดีบริการลูกค้านะครับ
อ๋อพี่อัด standby อยู่ใช่ปะ
อัดรอคุณอยู่ครับผม